เหรียญที่เอื้อมถึงนะคะอยู่ในมือป้านาถเนี่ยค่ะเหรียญสตังรูนะคะอันนี้เป็นสตังรูเงินในสมัยรัชกาลที่แปด ค่ะรัชกาลที่แปดเกิดมหาเอเชียบูรพาข้าวยากหมากแพงเหรียญรัชกาลที่ แปดนะคะเหรียญส่วนมากเลยเขาจะผลิตจากดีบุกคือวัสดุที่หาได้ง่ายๆอะนะคะก็คือดีบุกเขาจะ ระเบิดเขาจะผุหมดค่ะเขาจะผุ เหรียญก็จึงไม่เหลือให้เราเก็บสะสมนะคะไม่อ่าอันนี้จะเป็นเงินเงินก็จะมีสามชนิดราคาห้าสตางค์สิบสตางค์และยี่สิบสตางค์ค่ะเหรียญสตางค์รูเงินในรัชกาลที่แปด แล้วก็อันนี้ต้นรัชกาลที่เก้านะคะต้นรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะเหรียญสองสี่เก้าสามเหรียญหมุนเวียนเหรียญแรกนะคะ ห้าสตางค์รับซื้อสิบห้าบาทสิบสตางค์รับซื้อสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์รับซื้อสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์รับซื้อสิบห้าบาทและเหรียญหนึ่งบาทถ้ามีราคาหลักแสนนะคะเหรียญหนึ่งบาทปีสองสี่เก้าสามค่ะถ้ามีนะคะถ้าใครเจอนะคะราคาหลักแสนค่ะเหรียญห้าบาทมีโอ้ห้าบาทจริงด้วยห้าบาท อันนี้พศห้าห้าบาท ห้าบาทสามศูนย์อ่ะทำไมสามศูนย์ทำไมไม่เป็นสามหนึ่งแยกอ๋อสามหนึ่งอยู่นี่ป้านาเห็นแล้วว่าแยกมาทำไมไม่เป็นสามหนึ่งอ๋อสามหนึ่งมีค่ะอยู่นี่สามศูนย์สามหนึ่งนะคะแล้วก็ เทกันดูเลยว่าเป็นอะไร สามศูนย์หรือสามหนึ่ง หูสวยสวย อุ้ย เหมือนไม่ผ่านใช้เลยห้าบาทเรือหงส์นะคะมัวชมว่าสวยๆเดี๋ยว ท่านผู้ชมว่าป้านัทดูอะไรอยู่สวยๆอยู่คนเดียวเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามศูนย์ค่ะ เหมือนไม่ผ่านใช้นะคะที่ป้านัทเลือกออกมา เนี่ยค่ะ สวยมาก ห้าบาทเรือหงส์ปีจะมีสองห้าสองสองห้าสามศูนย์กับสองห้า สามหนึ่งที่ที่เราปรากฏเจอทั่วไปอะนะคะ อันนี้ก็คือสองห้าสามศูนย์สอง ที่เราเจอกันทั่วไปคือสองห้าสามศูนย์และสองห้าสามหนึ่งเหรียญในมือเป็นหน้านี่ค่ะสองห้าสามศูนย์รับซื้อเหรียญละ หกบาทค่ะเรือหงส์พศสองห้าสามศูนย์รับซื้อเหรียญละ หกบาทนะคะ จะมีสองห้าสามศูนย์และสองห้าสามหนึ่ง ค่ะแล้วเหรียญนี้เขาเขามีสองห้าสองเก้าด้วยนะคะสองห้าสองเก้าราคาแรงมากแต่ป้านัทไม่เคยเห็นแต่ก็บอก คือมีข้อมูล มีหนังสือมีอะไรเงี้ยค่ะก็พูดได้นะคะไม่ได้ไม่ได้พูดลอยๆนะคะพูดตามหลักฐานที่มีค่ะอันนี้ ห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละ เหรียญละสิบห้าบาทค่ะ นะครับจะมีสองพศเท่านั้นนะคะห้าบาทเรือหง สามศูนย์กับสามหนึ่ง สาม ศูนย์รับซื้อเหรียญละหกบาทสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทแต่ถ้ามีสองเก้านะคะดูดูแค่พศตรงนี้แหละค่ะสองห้าตรงนี้เป็นสามหนึ่งใช่ไหมคะเนี่ยค่ะตรงสามหนึ่งเนี่ยเป็นสองเก้าอันนี้ก็จะเป็นสามศูนย์เนี่ย เขาจะมีปีสองเก้าเหมือนประมาณว่าเป็นเป็นตัวอย่างผลิต นะคะไม่เคยปรากฏเจอนะคะราคาแรงมากนะคะ น่าจะเป็นหลายหมื่นนะคะ